สวัสดีครับ PP ตัวป่วนทดลอง
สวัสดีครับ ตัวป่วน จะทำไข่ให้กลายเป็นสีเงินได้จริงไหม ไปชมกัน ครับ
เว้ยอามพ่อมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
เล่าอีกแล้วเหรอ
เออเอ็งจำได้ไหมที่พ่อไปเที่ยวญี่ปุ่น
คุณคุณครับคาคา
พ่อขึ้นเครื่องไปเว้ย
แล้วไงต่อ
มีเว้ยพอขึ้นเครื่องไปสักพักใช่ไหมกัปตันเขาจะประกาศ on air มาว่าให้ผู้โดยสารทุกท่านแบบเตรียมตัวจะตกหลุมอากาศอะไรประมาณเนี้ยเขาคุยกันนะมันมีผู้
เดี๋ยวไปตกหลุมรักได้ไหม
มันมันมึงตกลงไป <laughs> ตอนนี้เว้ย
ทำไม
มันจะมีผู้ช่วยกัปตันด้วยใช่ไหมบอกบอกผู้โดยสารเสร็จเว้ยเขาลืมปิดไมค์
แล้วไงต่อ
ไอ้กัปตันบอกว่ามึงดูแลเครื่องแทนกูก่อนนะเดี๋ยวกูว่าจะไป
Okay.
จัดการแอร์โฮสเตสสักทีสองทีก่อน <laughs> เดี๋ยวกูก็จะไปเข้าห้องน้ำแต่ไปเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยไปจัดการแอร์โฮสเตส ไอ้ผู้ช่วยกัปตันบอกว่า ได้ได้กัปตันไม่เป็นไร
แล้วไงต่อ
Okay.
ไอ้แอร์โฮสเตสดิ มันจะวิ่งเข้ามาบอกกัปตันไงเพราะว่าเสียงไมค์มันออกมาข้างนอกไหม มันก็รีบวิ่งไปแบบโอ้โหกระทันหันเลย
หน้าตั้งเลยวิ่งหน้าตั้งเลย
เออ เออวิ่งแบบจะไปบอกว่าเฮ้ยลืมปิดไมค์อะไรเงี้ยก็มีกระเป๋ายายคนหนึ่งอ่ะเขาวางอยู่ข้างล่างแอร์โฮสเตสวิ่งไปสะดุดล้มมาดิปึ๊บ ยายเลยหันมามองบอก แอร์แอร์ไม่ต้องรีบหรอก เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำขี้ก่อนขี้ก่อนขี้ก่อน <laughs> ไอ้ ไอ้ยายก็ไอ้ยายก็ใจว่าแอร์โฮสเตสอ่ะจะรีบไปหากัปตัน
เอามา
ขั้นตอนต่อไปคือ
เอาไข่มาลนไฟ
เองจะไปโดนจี้ดิยายมั้งดิไว้ไข่สุกแล้วมั้งกูว่า เอาเอาเอา เอาทำไข่สุกก่อน
ไม่สุกหรอกโหแค่นี้เอง
เนี่ยให้มันหนึ่งสูงสูงอ่ะเออนั่นแหละจะเอาควันดำๆมันแม่งหนีบก็ไข่แตกเลย
เวอร์เวอร์
โอ้ยเวอร์ไก่ก็แตกแล้วไม่ได้ทำทำ เฮ้ย เฮ้ยดีนะดีนะ ดีนะ
สไปเดอร์แมน
ไงพ่อสุดยอด
ดีนะดีนะไม่ไหม้ขนนะ
ป้องยังไงวะป้องอย่างนี้ดิ ป้องไฟอะไรป้องอย่างนี้ ตอนนี้ไข่เราก็ดำแล้ว
ดำเหมือนไข่มด
เดี๋ยวเราก็จะไปศัลยกรรมกันที่เกาหลี
<laughs> คนละไข่
ไข่ดำ ไข่เป็นสีเงินจริงๆด้วย เอ้ยไงสำเร็จ
เสมหลักการทดลองนี้ถือว่า
ผ่าน
ครับผม ขอบคุณที่รับชม ขาด